แรนดอม1นาทีมีคำตอบกับ Minerva tarot ญาณหยั่งรู้ ญาณของคุณนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องกลับมารักตัวเอง แล้วก็ให้ความสำคัญกับการซื่อตรงกับตัวตนภายในของคุณเองนะคะ คุณจึงจะสามารถพัฒนาไปต่ออย่างมั่นคง และรวดเร็ว เอาชนะอุปสรรคปัญหา การที่คุณแบกรับอะไรไว้อาจจะไม่ช่วยให้คุณพัฒนาจิตวิญญาณภายใน แต่เมื่อคุณวางลงและเชื่อมั่นเสียงภายในใจส่วนลึกในจิตวิญญาณของคุณ การมองเห็นสิ่งดีๆ มิตรภาพนะคะ โอกาสในชีวิต การไปต่อกับเส้นทางของชีวิต แม้มันจะเป็นเพียงแค่ช่วงเวลาสั้นๆในภพชาตินี้ แต่คุณเชื่อว่าพลังงานของคุณนั้นมันมีมาเนิ่นนานแล้วนะคะ ขอให้เชื่อมั่นพลังงานศรัทธาภายใน และกล้าหาญมุ่งมั่นตั้งใจ ญาณหยั่งรู้จะนำพาคุณไปสู่ชีวิตที่เจริญงอกงาม เติบโตมั่นคง และการรักตัวตนภายในของคุณ เป็นตัวเองอย่างแท้จริงค่ะ